เพิ่นถือ
จังได๋
เฮ็ดให้ลาปันตอนแมว ก็ทุกขีตาเด้
นี่แหละเด็ก สิแก่งได้บนทางใด แต่ว่าพวกเขาปลาทึบอย่าเขาปลาทึบเด้อห่อน
บูไปมัน
มีแต่ออกหาหม่องแก่งเพิ่นเด้
บูไปให้มันสอดใส่กระซังเนาะ ให้มันฝากผู้เลย
อันนี้ไผ่นี่คือเป็นสีแดงๆ นี่ค่ะ
เออ ไปที่เป็นแปน มันสิเป็นเรื่องอยู่ตัวหน้าเดี๋ยวว่าเห็นมันสอดไปเห็นบ่ แม่นบ่ปึก
แดงๆ
น่าสิแม่นอยู่
แปน
ข้างหน้า
ย่านข้างหน้าหม่องเขาลงมาที่เหลียกอยู่เด้ ตอนเขาลงมาที่แยกกันหานะ
แนมไปทางพุ่นก็ภู ทางพี้ก็ภู เฮามานั่นก็ภูแรกแม่นบ่
เออ นี่แหละเดี๋ยวไปซื้อยายตื่นเนี่ยมันเป็นแปนอยู่
ไม่เป็นแปนอยู่นี่
ให้มันออกทุ่งกว้างนะ
ป้าคือสิคำก่อนหามันบ่แม่น
ไปหาเบิ่งตะเวนเท่านั้นแหละ
คำก่อนอีเด้
เฮามาทางทิศตะวันตกบ่
ตะเวนมันสิตกทางบ้านเราหั่นล่ะ
ไปเรื่อยนะ เขาไปค่ำอยู่นี่ เขาหาเขา
ทางไปวัด มันไปทางไหนถึงทางไปวัด
ทางไปวัดมันสิอยู่ไกลก็เลยถูกเรื่องเราอะ
แต่มีโทรศัพท์ก็บ่ได้โทรถามทางกับใครเด้เนาะ
โทรศัพท์หยังมันบ่มีคลื่น
ไปออกไปลงแก่งๆ ไปมันจะมีคลื่นไป
บาดนี้คือบังคับแล้วบ่มาดอก ไม่มาติด
ห่วย บัดนี้มาเทื่อหน้าข่อยจื่อได้เด้อบัด
เออ บักแม็กจื่อได้เด้บัดนี้ บ่มาบ่ บักแม็กจื่อได้ล่ะ
บ่ กูเทื่อละมาแล้วก็บ่ได้ถิ่มเฮา
เออ เที่ยวนี้เราหาคนเราเลยถิ่ม
บ่ เขาไม่สี่ เขาไม่สี่บอกทางเขาว่าไปดีแล้วก็ปล่อยบ่พอก็มันตอนแยกกัน
บ่ได้บอก บ่ได้ถามกันเนาะ
เออ เออ บอกไปบอกว่าแฟนนี่แหละ บอกบ่ได้ถามมันว่าไปทางนี้บ่ มันก็ถามอยู่โน่นมันบ่ได้ถามมัน เสียไปเลย เห็นแต่หมาแล่นกายปิด
เออ เห็นหมามาก็คือดีใจอยู่ ไปมาหมาก็บ่เห็นทั้งกับของ เออ
เลี้ยงอยู่บ่จ้า
<laughs> อุกเด้อเว้ย คันเจ้าของถิ่นหลงก็เสียจังได้ เฮามาสิบ่หลง
เลี้ยงหลงว่าจักเขาบ่หลง ได้ค่อยไปนี่ล่ะ
บ่แม่นบ่กลับไปทางไหนวะ ย้อนว่าหมุนตัวยังไงวะ
จักว่านำผู้นั้น จักผู้นั้นหลงทิศละบ่จัก
ผู้นั้นผู้นี้ไล่บ่
โอ้ หิวข้าวก็หิวข้าวเนาะ ข้าอยู่มีน้ำกิน โอ้ยเราก็หาเฮาคือกันเด้อค่ะ <laughs> โอ้ยมีแห้งแล้วบัดนี้ บ่ตายแล้วบัดนี้ หลงทางคักแน่
พ่อใหญ่นั่นเห็นบ่ล่ะ เห็นบ่พ่อใหญ่นั่นออกไปแล้วบ่ พ่อใหญ่นั่นก็บ่เห็นจะเมื่อเฮือนนั่นก็บ่เห็นเราบ่
เออ บ่เห็นกะสร้างเล่าเมาผ้าข่อยมือเฮือนเจ้าซะโดยดี เนี่ยเพิ่นเดี๋ยวเฮาสิไปทางพุ่นจะไปคนละทิศสิว่าเฮาสิลาดไปน่ะเนาะ อุ้ย ไปไปผ้าข่อยเมื่อเจ้าอย่าสิไปทางใด โอ้ย มีแห้ง พวกถ้าข่อยว่าสิลาดผู้ไว้ทางพุ่นได้ว่าหันนี่
ตามเลยเนาะ
ข่อยจนบ่อยาก
ตามมันแต่ว่าเกี่ยวไปพุ่น
ยายถือเอ้ยหาอยู่หันลาเห็นละละทางเมื่อ
แล้วมาหรือยังแล้วมีไงตื้อ
ว่าแม่นสิคามเมื่อพุ่นอีกได้เด่น
<laughs> โอ้ย เกือบตาย เกือบบ่รอด ถ้าแม่นเฮาไปพุ่นเฮาสิไปตกที่ใดวะ เนาะโครงการเฮาสิลัดไปพุ่นเนาะโครงการเฮาน่ะเนาะ ข้าอยู่เฮาบ่เฮาโง่กลับอะ
ไปหาเสียงหัวได้ละ
กว่าถ้าคอยสิลาดเมื่อพุ่นได้พ่อใหญ่ จังไดมาต้องทางผีทางเมื่อว่าซั่นดอก
ไปนี่แม่มึงได้ยินเสียงตอบผมไปเรียกอยู่นี่มีเสียงหนึ่ง ที่แรกว่าไปถาม ถามมันขึ้นมานี่
เสียงแม่พวกคอยละ เสียงหมอนะ
ตอนห้องแกนี่เสียงห้องเอิ้นก็เลยเอิ้น
บางนั้นบางนั้นอยู่ที่หัวอยู่กลาง
เออนั่นแหละตอบรับได้ยินเสียงอยู่พุ่นอยู่
ได้เจอได้เจอได้เจอ
ตอนที่แรก
มาเด้อ
เสียงไฟ นี่เสียงไฟของ
เสียงข่อยกล่องอยู่
เออ ปานนี้เฮาสิลาดไปพุ่น
บ่ลัดไงว่าทางมัน
เออเขาแม่นว่าบ่เสื้อไผ่นั่นลาดไปนำอันประตูนก็ไอ้เหย้าเว้านั่น เฮาสิไปสอดสายแห่งบ่เห็นหดคน
ปลาอะไร
ปลาอยู่หมู่งัวแต่เช้าพุ่น นี่บ่ ช่วงเช้าน่ะมันคนบ้านอื่นหลายมันเป็นหลงกันมันคนหลายๆแนวนี่แหละ แต่ว่าเราบ่ไปผู้เดียวที่ไปนำหมู่ใดเท่านั้นแหละ
ไปน้ำมูอยู่แม่นบ่
แล้วไปน้ำหมูสีเมืองไม้ละว่าข้างสุดท้ายแล้วว่า
หลงกันอยู่หม่องหมู่งัวใหญ่ๆนั่นแหละโลด
แล้วว่าอันทางสีเมืองไม้เขาเจ้าเต็มกระตาแล้วว่า
เมื่อหอดเพื่อนก็เสียงอยู่ดอก
ไฟใส่
พี่สมมุติเป็นลัดพ่อใหญ่คันลัดไปพี่มันสิไปบ้านได้ล่ะนี่
ใส่
นี่เลยพากันสิลัดเมื่อพี่เด้
ใส่นี่บ่
เออ เพิ่นว่า
บ้านคนเดิงนั่นแหละแต่ว่าหางบะ
โอ้ ก็ยังไข่ไปข่อยปะ
ไปนี่มันก็เนี่ยเห็นบ้านน่ะเตือนแล้ว
เออ
บิดผู้ตัวนั้น
เออ
แต่ว่าเฮาสิลงบ่ได้เท่านั้น
บ้านมันก็ยัง
ได้ มีทางลง มีทางลง ถ้าไปนี่ก็มีเสียงของ
โอ้ย จะแม่นมีแห้งแล้วบัดนี้
งัวเฮา
ใส่ละยายเตือนั่นมาเด้อยายเตือ
ใช่แหละ
เด้นั่นหาเพชร